isuzu deca สายพานหน้าเครื่องขาด มาดูว่าเปลี่ยนแล้วจะหมดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สวัสดีนะครับสำหรับเช้านี้คนติดดินอีซี่ไลฟ์เราก็อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเจ้า isuzu deca 195 นะครับ เมื่อวานทำงานอยู่ครับสายพานขาด 2 เส้นนะครับ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ 3 เส้นเลย ใช้ยี่ห้อนี้ครับ ความยาว 44 นิ้ว ครับช่างกำลังเปลี่ยนนะครับมาดูวิธีการใส่นะครับ เรียบร้อยหมุนเข้าในพัดลม ล่องว่าท่านได้เลิกตัวนี่ล่องอันนี้ ไปสิได้ซื้อเปลี่ยนอยู่ เพราะว่าล่องมัน สายพานมันจมเหรอ
ของตัวนะ คันบางนั้นถามว่าซื้อหลายปานใด บอกว่าเมื่อ2,000อันดึงไว้ได้นั่น
2,800
ยกขึ้นยกขึ้น
คันนี้สายพานตั้งแต่ออกรถมา 12 ปีแล้วครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนนะครับ มันขาดเองครับนี่เมื่อวานตกอยู่นี่นะครับนี่
เอาดึงใส่เบิ้ง ข้าเขียวมัน โอ้ย
เอาใส่ผิดอีกบ่เนี่ย จะออกจากไหนนี่สิไม่ได้ตัดออกบ่ ตัดออกไปซื้อเส้นใหม่ นึกว่าเบิ่งเบอร์เหรอ
จักแล้ว
44 นิ้วอยู่หน้าเครื่อง ตัวนี้มันตัวสั้นมันเท่าไหร่เนี่ย42 นิ้วมั้งเนี่ย ดูตรงไหน สร้างมันดอกกี่ขานอ่าน ได้ชาติได้เปลี่ยนดนมาเลย
ดี มันไดนี่แหม่
เท่าไหร่
49 48ว่ะ
ของใหม่
แม่น เปลี่ยนอยู่ร้านนี่ล่ะ
ร้านไดนาโม ไดชาร์จ isuzu deca 195 4,800 4,900 รวมค่าแรง
เอาไปมาอัน เลยเป็นช่าง
รวมค่าแรงบ่ 4,800
รวมค่าแรง
ยังใหม่ๆครับเริ่มทยอยเปลี่ยนแล้วครับรถอายุ2 ปีเด็กป.6 ขึ้นม.1 แล้ว เครื่องยังแห้งๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่าน้ำมันเครื่องแห้งไหม
ตั้ง แต่ ออกมาบ่ทันบ่เห็นไม่เยอะไม่หยังน้ำเขาเลย
ยังไม่ได้เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกเหรอ
บ่
ท่านได้เห็นเลยนะ อ้าวพัดรถพวกเขาคือเด็กพากันเห็นเหรอ
ยังบ่ได้แค่ได้ต้องมันเลยเด้
เปลี่ยนแต่ขาด
แม่นขาดดุ
กับยาง
ก็กำลังมาเปลี่ยนอันบัก ไอ้ที่ อหยังเขาเอื้นบักยันขาดหน่อย
รถจากอู่สงวนศักดิ์ รุ่นนี้เฟรมแดง ออกจืดๆไปทางส้มแล้วแดงอมส้ม อ่ะเรามาดูสายพานกันนะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นสายพาน หน้าเครื่องลงไปหา คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับตัวนี้ น่าจะประมาณ42 นิ้วนะความยาว ยี่ห้อ Bando TDPF นี่สเปคสายพานครับ5420ครับ17คูณ1040เป็นสายพานที่ลงไปจากหน้าเครื่องไปหาคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ส่วนที่เราใส่ไปแล้วเป็นสายพานหน้าเครื่องไปหากับพ่วงไปหาไดชาร์จนี่เลขสายพาน17คูณ1090ความยาว44 นิ้ว ยี่ห้อเดียวกันครับ3 เส้นนะครับเมื่อวานขาด2ก็เลยเปลี่ยนครบ3ไปเลย อีกเส้นหนึ่งก็ ไม่น่าจะนานเดี๋ยวก็ขาด ราคาเท่าไหร่ต้องถามเจ้าของรถ ราคาเท่าไหร่สายพาน3 เส้น
ราคาละ570
570
3,600 3,700โอ้ไอ1,600 1,700
เส้นละ570
เออ
3 เส้นราคาเท่ากันเลยเหรอ3 เส้นเนี่ย
เออ
3 7 21 3 5 15 16 1,700
1,710 บาท
1,710 บาท มาคันใส่เองนะครับ ราคาแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันแน่นอนครับแล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นของสายพานยี่ห้อสายพานนะครับ isuzu deca 195 ตัวท็อปหัวสูง
เดี๋ยว
ครับสำหรับในคลิปนี้ก็บอกราคาอะไหล่ยี่ห้อแบนโดตามพื้นที่ก็ราคานี้นะครับ ต่างพื้นที่ต่างยี่ห้อต้องคนละราคาแน่นอนครับ ราคานี้เป็นราคาซื้อมาใส่เองนะครับเพราะใส่ไม่ยากนะครับสำหรับสายพานหน้าเครื่องรถหกล้อดำของเรา ราคานี้ก็ซื้อในอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็รองานอยู่นะครับสำหรับวันนี้รอแมคโครรอคนขับแมคโครมานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ